เราอยู่ที่ TK Park
ครับ
ปัตตานี นะครับถ้าทุกท่านจำได้ TK Park แห่งแรกในประเทศไทยใช่ไหมครับนายกครับ ตั้งที่ยะลาถูกไหมครับอาจารย์ถูกไหมครับอาจารย์นายกครับ
ใช่ครับ
ผมเข้าใจถูกใช่ไหม คือ
ใช่ครับ
TK Park แรกเนี่ยตั้งที่ยะลา
อืม
นะครับและ TK Park เป็นนโยบายที่คิดนอกกรอบ
อือฮึอือฮึ
ของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตรในช่วงเวลานั้น
อือฮึ
อันนี้ก็อดีตนะ
ครับ
แต่ผมจะพาไปอดีตไกลกว่านั้น
อือฮึ
ที่ที่เราอยู่ในที่นี่นะครับที่ TK Park ปัตตานีเนี่ยอดีตเนี่ยเมื่อประมาณ70 กว่าปีก่อนพูดแบบเป๊ะๆเลย74 ปีก่อน
ครับ
คือเรือนจำ
โอ้ หมายถึงที่นี่
ทีเนี้ย
ตรงนี้
ตรงนี้เลย
ใกล้กับโรงพักนี่นะ
ตรงนี้ไอ้ที่จามานยืนอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ นั่งฮะ
นั่งอยู่เนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยคือเรือนจำปัตตานีเนี่ยตอนนี้ไปอยู่แถว ใช่ไหมหลังมอใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
ทางนู้นใช่ไหม
โรงเกลือใช่ครับ
ลงนาเกลือทางไปนาเกลือ
นาเกลือ
ตรงเนี้ยอยู่ใกล้เพราะใกล้สภ.ไง
อืม
ข้างๆนี้ก็คือสถานีตำรวจใช่ไหมครับตรงเนี้ย คือเรือนจำ และมันจะอยู่ใกล้กับสะพานเดชานุชิตอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ ถ้าข้ามสะพานเดชานุชิตไปก็เป็นอะไร เป็นศาล
ครับ
นะครับเป็นศาลนะครับ74 ปีก่อนเนี่ยนะครับที่นี่เนี่ยครับเป็นที่คุมขังนักคิดผู้นำคนสำคัญ คนหนึ่ง ก็คือฮัจญีสุหลงโตมีนา นะครับ ในแกถูกจับกุมตัวในต้นปี 2491 หลังจากที่มีการรณรงค์เคลื่อนไหวรวมทั้งยื่นหนังสือต่อตัวแทนของรัฐบาลไทย 1 ปีก่อนหน้านั้น
ครับ
นะครับในปี 2490 แต่การพลิกผันการเมืองไทยในพฤศจิกายนปี 2490 ก็ทำให้ความเป็นไปได้ทั้งหลายแหล่ที่แกและบรรดาผู้นำอุลามอทั้งหลายแหล่ที่ ผลิตข้อเสนอทางการเมือง และพูดในภาษาสมัยใหม่พูดในภาษาของพี่โทนี่ก็ได้พูดในภาษาของพี่มาร์กก็ได้ นี่คือข้อเสนอในการปกครองพิเศษ
หมายถึงข้อเสนอของ
ข้อเสนอของฮัจญีสุหลง
ฮะยีสุลง
และคณะในเวลานั้น 7ที่เป็นที่รู้จักกันว่าคือข้อเสนอ7ข้อถ
ครับ อืม
ูกไหมไอ้ข้อเสนอ7ข้อเนี่ยเสนอประมาณเมษายน 2490 วันที่9พฤศจิกายนวันที่8พฤศจิกายน
อืม ครับ
2490 ก็มีรัฐประหาร
ครับ
นะครับ อีก 2-3 เดือนถัดมาแกก็โดนจับกุมตัวข้อหาเรื่องหมิ่นประมาทรัฐบาลอะไรทำนองนั้น
ครับ
นะครับ และแกอยู่ที่นี่